สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่ไทยทีวีสีช่อง 3 แพร่ภาพออกอากาศโดยส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีเครือข่ายต่างๆทั่วประเทศดังนี้นะครับภาคกลางและภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครรับสัญญาณได้ที่ช่อง UHF 32 สระแก้วรับสัญญาณที่ช่อง 6 ระยองรับสัญญาณที่ช่อง 6 ตราดรับสัญญาณที่ช่อง 7 และประจวบคีรีขันธ์รับสัญญาณที่ช่อง 6 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขอนแก่นรับสัญญาณได้ที่ช่อง 7 นครราชสีมารับสัญญาณที่ช่อง UHF 41 อุบลราชธานีรับสัญญาณที่ช่อง 6 สกลนครรับสัญญาณที่ช่อง 7 เลยรับสัญญาณที่ช่อง 12 อุดรธานีรับสัญญาณที่ช่อง 12 สุรินทร์รับสัญญาณที่ช่อง 7 ภาคเหนือที่เชียงรายรับสัญญาณได้ที่ช่อง 8 เชียงใหม่รับสัญญาณที่ช่อง UHF 46 แม่ฮ่องสอนรับสัญญาณที่ช่อง 6 น่านรับสัญญาณที่ช่อง 7 แพร่รับสัญญาณที่ช่อง 6 ลำปางรับสัญญาณที่ช่อง 6 ตากรับสัญญาณที่ช่อง 6 สุโขทัยรับสัญญาณที่ช่อง UHF 37 เพชรบูรณ์รับสัญญาณที่ช่อง 11 และนครสวรรค์รับสัญญาณที่ช่อง 6 ภาคใต้ที่ชุมพรรับสัญญาณที่ช่อง 11 ระนองรับสัญญาณที่ช่อง 11 สุราษฎร์ธานีรับสัญญาณที่ช่อง 6 ยะลารับสัญญาณที่ช่อง 9 นครศรีธรรมราชรับสัญญาณที่ช่อง 11 ภูเก็ตรับสัญญาณที่ช่อง 11 ตรังรับสัญญาณที่ช่อง 6 สงขลารับสัญญาณที่ช่อง UHF 38 สตูลรับสัญญาณที่ช่อง UHF 55 และพังงารับสัญญาณที่ช่อง 6
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันอังคารที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ วันนี้ขึ้น 11 ค่ำเดือน 2 ปีมะแมค่ะ
6:02นะครับ เริ่มวันใหม่กับเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยนะครับ แน่นอนว่าวันนี้เรื่องใหญ่ที่เราจะนำเสนอก็อยู่ในความสนใจของท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือข่าวการถึงแก่กรรมอย่างสงบของคุณปอทฤษฎีสหวงศ์พระเอกของ
สถานีโทรทัศน์ช่อง 66 แพร่ภาพออกอากาศด้วยส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีต่างๆดังนี้ภาคกลางกรุงเทพมหานครรับสัญญาณไปที่ช่อง 66 อยุธยารับสัญญาณไปที่ช่อง 3 สมุทรปราการรับสัญญาณไปที่ช่อง 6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 
คุณแอนดรูสับศีรษะผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไทยทีวีสีช่อง 3 ได้แพร่ภาพเพื่อเสนอข่าว สาระและความบันเทิง มาตั้งแต่เวลา 5:30 นาที
ภาพบันเทิง โทรทัศน์สีและวิดีโอเทปในเครื่องเดียวกัน Panasonic Televideo ระบบเล่น 4 หัวเทป ต่อร้องเพลงคาราโอเกะได้ทันที
สองตัวกูว่ายังไม่อิ่มล้อชิคกี้พายเลยเนี่ย ชิคกี้พายก็คนนะทำไมกินช้างสองตัวแล้วจะไม่อิ่ม ปากหรือโถขี้ ดูไม่ออกเลยนี่ปากชิคกี้พายอ่ะ ไม่ใช่โถ ชิคกี้พายทำวิดีโอ เพื่ออยากจะให้ทุกคนดูแล้วมีความสุข แต่ก็ยังมีคนมาด่าชิคกี้
<laughs>